วิเคราะห์เหตุผลที่ไทยอาจเอาชนะอิตาลีได้พร้อมเปิดข้อได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างสองทีม เมื่อได้เห็นรายชื่อนักกีฬา สิบสี่ คนของทีมชาติอิตาลีที่จะเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกในสัปดาห์แรกที่ประเทศตุรกี ก็แอบเบาใจไปได้เปราะหนึ่งที่ทีมอิตาลีไม่มีชื่อนักตบตัวหลักตัวเก่งดาวตบสถานโลกาอย่างเปาล่าอิโกนูอีกทั้งมือเซตตัวเก่งอย่างอเลเซียออโลและบอลเร็วสาวมากประสบการณ์อย่างคริสติน่าคิริเคล่า รวมถึงตัวรับอิสระจอมเหนียวหนึบอย่างโมนิก้าเดอเจนาโรติดเข้ามาใน สิบสี่ คนสุดท้าย จึงทำให้ตัวผู้เล่นทีมชาติอิตาลีในสัปดาห์แรกไม่ได้ใช้ตัวหลักที่แกร่งที่สุดมีตัวเก๋าบางคนบวกกับหน้าใหม่ ซึ่งทีมอิตาลีอาจจะปั้นดาวรุ่งดูฟอร์มผู้ใช้ในอนาคต หากได้เข้ารอบลึกๆก็คงจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน สิ่งที่ทีมชาติไทยเหนือกว่า น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้ชนะทีมอิตาลีได้ก็คือตัวผู้เล่น เพราะไทยใช้ผู้เล่นฟูลทีมที่ดีที่สุด ทั้งสองหัวเสาตัวเก่งอย่างชัชชุอรโมกศรีอัชราพรคงยศ คู่บอลเร็วมือหนึ่งของไทยอย่างทัดดาวนึกแจ้งและหัตถยาบรุงสุข บีหลังมากประสบการณ์อย่างพิมพิชยาโกกรำ มือเซตประสบการณ์สูงอย่างพรพันธ์เกิดปราดรวมถึงตัวรับอิสระที่ยอดเยี่ยมอย่างปิยนุชแป้นน้อย นี่คือผู้เล่นดีที่สุดของทีมชาติไทยยุคปัจจุบัน รวมถึงตัวสำรองทีเด็ดที่มีความสามารถมากเช่นกัน ส่วนอิตาลีใช้ทีมผสมมีรุ่นพี่ประคองดาวรุ่งหน้าใหม่ที่ไม่ค่อยจะคุ้นหน้าคุ้นตา พิจารณาตรงนี้เชื่อว่าทีมชาติไทยมีความเหนือกว่าแต่ขึ้นชื่อว่าอิตาลีประมาทไม่ได้เด็ดขาดจะเก่าจะใหม่ก็ต้องมีดีพอสมควรถึงสามารถฝ่าด่านเป็น สิบสี่ คนสุดท้ายมาได้ สิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับสาวไทยคือความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ตั้งแต่แรกเห็นรายชื่อสนามแข่งทั้งสามสนามคือตุรกีบราซิลและไทยบอกเลยว่ารู้สึกสงสารสาวไทยที่ต้องเดินทางไกลข้ามทวีปตลอดสามสัปดาห์เริ่มจากไทยไปตุรกีไปบราซิลและวกกลับมาไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดแรกถือว่าการเดินทางค่อนข้างกระชั้นชิดกับวันแข่งมากนักเตะอาจประสบปัญหาความเหนื่อยล้าจากการเดินทางสภาพร่างกายความพร้อมอาจไม่เต็มร้อย ส่วนอิตาลีได้เปรียบจุดนี้เพราะไม่ได้เดินทางไกล ฉะนั้นประเด็นนี้จึงเป็นสิ่งที่ทีมอิตาลีได้เปรียบ สรุป สิ่งที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยก็ใกล้จะมาถึงแล้วนั่นคือวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกนัดแรกอิตาลีปะทะทีมชาติไทย ซึ่งมาดูตัวผู้เล่น สิบสี่ คนสุดท้ายของทั้งสองทีมสาวไทยฟูลทีมกว่ามีตัวหลักที่กล่าวได้ว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดส่วนอิตาลีใช้ชุดผสมมองประเด็นนี้นับว่าทีมไทยยังมีความได้เปรียบแต่ฟอร์มการเล่นต้องไปดูในสนามอีกทีนี่เป็นเพียงการวิเคราะห์จากข้อมูลพื้นฐานเท่านั้นส่วนประเด็นที่อิตาลีได้เปรียบไทยคือไม่ได้เดินทางไกล อาจไม่มีปัญหาเรื่องความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ในขณะที่ทีมไทยจะต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้า ทั้งเดินทางไกล และเวลากระชั้นวันแข่ง ก็ต้องรอติดตามกันว่าสุดท้ายแล้วศึกนี้ ใครจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ มาโน่ไม่กังวล ไร้แข้งบุรีรัมย์ลุยฟีฟ่าเดย์ มาโนโพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยยอมรับไม่กังวล ไร้แข้งบุรีรัมย์ไปลุยฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน แย้มพร้อมให้โอกาสผู้เล่นหน้าใหม่ มาโน่โพกิ้งได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่แสดงเจตนารมณ์ขอไม่ปล่อยผู้เล่นมาเล่นให้กับทัพช้างศึกที่กำลังจะมีเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้ เนื่องจากแข้งบุรีรัมย์ลงสนามมาทั้งฤดูกาลอีกทั้งลงแข่งครบทุกถ้วยยันนัดชิง ซึ่งทางทีมงานสตาฟโค้ชช้างศึกได้กล่าวถึงประเด็นนี้ว่า ทางทีมเข้าใจดีซึ่งมาโน่เองก็ไม่ได้กังวลกับเรื่องนี้มีนักเตะอีกหลายคนที่อยากเห็นฟอร์มการเล่นเมื่อมาเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ และทั้งสองเกมทีมก็อยากเห็นผู้เล่นหน้าใหม่ๆอยู่แล้วด้วย อย่างไรก็ตามแม้ทางมาโน่เองจะอยากเห็นแข้งหน้าใหม่แต่ก็ยังมีพี่ใหญ่ซึ่งเป็นแกนหลักอยู่หลายคนก็จะมาร่วมทีมในครั้งนี้เช่นกันโดยสมาคมได้ส่งหนังสือขอตัวไปกับทางสโมสรต้นสังกัดแล้วซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ส่วนการประกาศรายชื่อเบื้องต้นที่มีการคุยกันก่อนสิ้นเดือนนี้แน่นอน ทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมลงอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนาพบกับไต้หวันทีมอันดับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ของโลกในวันศุกร์ที่ สิบหก มิถุนายนและปิดท้ายเจอกับฮ่องกงทีมอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ของโลกในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ ต่อพิฆาตยืนยันเดเลจะเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมช่วงกลางเดือน ทรงเกียรติลิ้มอรุณรัตน์ประธานสโมสรพีทีประจวบ เอฟ ซี ออกมายืนยันเดเลดาวยิงตัวใหม่ชาวบราซิลจะมาซ้อมกับทีมในช่วงกลางเดือนมิถุนาหลังเคลียร์ปัญหาเรื่องสัญญาเรียบร้อย หลังจากมีปัญหาระหว่างสองสโมสรในการเซ็นสัญญานักเตะระหว่างพีทีประจวบ เอฟ ซี และลำพูนวอริเออร์ก่อนที่ราชันโคขาวจะล้มเลิกดิว และให้ตัวดาวเตะบราซิลอย่างเดเลได้เคลียร์ปัญหากับทางต่อพิฆาตก่อนที่ทั้งหมดจะจบและลงตัว ล่าสุดได้รับการเปิดเผยว่า เดเลว่าที่แข้งใหม่ของพีทีประจวบ เอฟ ซี ซึ่งทางนายกเกียร์ทรงเกียรติลิ้มอรุณลักษณ์ประธานสโมสรทัพต่อพิฆาตได้มาเปิดเผยถึงเรื่องราวของอนาคตของแข้งบราซิเลียนว่า เจ้าตัวจะย้ายมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกในฤดูกาลใหม่ต่อไป ทางนี้เรื่องราวการย้ายทีมของเดเลได้เคลียร์ปัญหากันเป็นที่เรียบร้อยหลังมีเรื่องราวระหว่างพีทีประจวบ เอฟ ซี และลำพูนวอริเออร์ก่อนที่เรื่องจะจบลงได้ดีและเป็นต่อพิฆาตที่ได้ตัวเดเลไปในท้ายที่สุด สะเทือนรังจ่ายฟ้า บุรีรัมย์จ่อคว้าตัวแนวรุกตัวท็อป เอส ไอ พี จี บุรีรัมย์จัดของหนักลุย เอ เอฟ ซี Champions League บุรีรัมย์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกกำลังจะมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่จ่อคว้าตัวริคาโดโลเปสอดีตแนวรุกตัวท็อปของสโมสรเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี ยักษ์ใหญ่จากจีน เมื่อจู่ๆแนวรุกตัวเก่งบราซิลโผล่คอมเมนต์บุรีรัมย์ ภายใต้โพสต์ฉลองแชมป์ลีกคัพสมัยที่เจ็ดด้วยการใส่อีโมติคอลโบกมือทักทายให้กับบุรีรัมย์แถมเจ้าตัวยังกดติดตามบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย สำหรับริคาโดโลเปสดาวยิงตัวเก่งบราซิลเคยผนึกกำลังกับสองแข้งระดับโลกอย่างออสการ์และฮักพาเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี สร้างความยิ่งใหญ่ในระดับเอเชียมาแล้ว จับตาให้ดีแฟนบอลไทยอาจจะได้เห็นเขามาล่าตะข่ายในศึกไทยลีกฤดูกาลหน้า โค้ชโดกล้าวอุทัยธานีไม่กลัวแม้เป็นน้องใหม่ไทยลีกแย้มมีแข้งบิ๊กเนมเสริมทัพ ควันหลงจากศึกไทยลีกสองทัพช้างป่าห้วยขาแข้งอุทัยธานี เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะคัสตอมยูไนเต็ด สามหนึ่ง ในรอบเพย์ออฟนัดชิงเล็กที่สองส่งผลให้ยอดทีมจากลุ่มน้ำสแกกลังคว้าตั๋วเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดเป็นทีมสุดท้ายได้สำเร็จด้วยผลรวมสองนัดชนะไปห้าประตูต่อสอง โค้ชโดภัทรพลนาประเสริฐกุนซือใหญ่ของทีมให้สัมภาษณ์ว่า ผมต้องขอบคุณจริงๆผมถือว่าได้รับโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตจากการเป็นโค้ชก็อยากได้ทำทีมฟุตบอลอาชีพแต่ผมคิดว่ามันมาเร็วเกินไปสำหรับผมต้องขอบคุณบอสเบนซ์ที่ให้โอกาสผมมาทำทีมแต่ผมไม่คิดว่าจะพาอุทัยธานีขึ้นชั้นได้ที่ทีมประสบความสำเร็จมาจากบอร์ดบริหารจัดการทีมของเราทั้งในและนอกสนามเรามีทีมงานมีนักเตะที่มีคุณภาพเราพร้อมที่จะขึ้นไทยลีกในฤดูกาลนี้ เราวางเป้าหมายและเราทำสำเร็จแล้วสิ่งที่เราต้องขอบคุณคือทุกคนที่มีส่วนร่วมกับทีมเราแม้กระทั่งแฟนบอลที่สนับสนุนเราก็รู้สึกยินดีมากที่พาทีมทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ สำหรับการเป็นทีมน้องใหม่ในไทยลีกผมไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว ถ้าผมที่เป็นโค้ชกลัวนักบอลก็ไม่กล้าที่จะเล่นอยู่แล้วเราต้องสู้เราเป็นน้องใหม่ก็จริงแต่เราต้องวางแผนให้ได้เราต้องวางแผนกับผู้บริหารว่าจะทำอย่างไรถึงจะอยู่รอดและมั่นคงหรือยาวนานกับไทยลีกเราไม่ประมาทในการเตรียมทีมก็ต้องคุยกับบอร์ดบริหารรวมถึงเรื่องงบประมาณในการเตรียมทีมว่าจะมีมากขึ้นเท่าไหร่ ในเรื่องของตัวผู้เล่นใหม่จริงๆเรามีการทำงานกันตั้งแต่เริ่มเพย์ออฟแล้วแต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ขึ้นชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้วางแผนจัดการทุกอย่างไว้ก็พอมีดีลไว้แล้วบ้างแต่อาจจะมีเรื่องมาคุยหรือรายละเอียดในเรื่องของสัญญาอาจจะมีบิ๊กเนมแต่ต้องรอรุ้นว่าหลังจากประชุมเสร็จอาจจะมีการคว้าตัวผู้เล่นคนใดบ้างตอนนี้ก็ยังตอบอะไรมากไม่ได้